ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ดิฉันน่ะจะมาทำนาเดิมค่ะ ทำนานะคะดิฉันได้ปลูกดินแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังเตรียมทำนาอยู่นะคะ ทุกคนอาจจะไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่เพราะว่าพูดเบานะคะ เราจะมาขุดแปลงกันเลยค่ะ ทำแปลงกันเลยค่ะ อืมพูดผิด แล้วทุกคน เราต้องทำไปด้วยกันค่ะ อ่าเดี๋ยว อย่างแรก นี่นี่ นี่นี่ นี่นี่นี่ ทุกคนไม่นะ มันมืดแล้วทุกคน มืดแล้วนะ ก็อย่าเชื่อค่ะ ในธรรมชาติค่ะทุกคน อะไรเนี่ย ทุกคนอะไร โอ้อีกแล้วค่ะทุกคนหลุดค่ะ หมดหลุดแล้วค่ะ ขออภัยด้วยนะคะ อะไรเนี่ยทุกคน มันทำไมมืดหมดเลย อ๋อนี่ค่ะได้แล้วค่ะ จะทำตรงนี้ค่ะทุกคน นี่ค่ะ นี่สวยไหมเอ่ยเราก็จะมาขูดแปลงผักกันนะคะ ตอนนี้ก็เราได้แปลงผักค่ะทุกคน มันจะรู้สึกสนุกสนุกหน่อยนะคะหนูไม่ค่อยดีค่ะ แต่มันไม่ดีอย่างทำไมไม่ใช้เน็ตค่ะ ก็เหมือนเราใส่เกมแต่บางทีนะคะมันไม่ใช้เน็ตนะคะ อันนี้ได้มาสองนาทีสามสิบห้าค่ะ โทรศัพท์ของฉันห้ามเกินสิบ สิบห้านาทีค่ะ อืม นี่ค่ะแล้วก็ขุดแปลงเป็นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยต่อไปก็ปลูกข้าวค่ะ ปลูกข้าว อีกประมาณสองนาทีแล้วนะคะ แต่ไม่ง่ายเลยที่จะปลูกเพราะว่ามันสะดวกมากค่ะ เหมาะที่จะอยู่ตรงนี้มีของเยอะให้ ให้คนทำนะคะ เปลี่ยนเปลี่ยนให้มันเร็วขึ้นนะคะหรืออาจจะเป็นที่ปลูกข้าวของดิฉันด้วยนะคะ แต่ก็ขอให้คนอัปเกรดมีของเยอะมากขึ้นนะคะ ต้องขออนุญาตให้ทุกคนดูภาพไปนะคะ ซึ่งดิฉันจะทำให้มันเร็วๆขึ้นนะคะ นี่ค่ะเสร็จแล้วค่ะแปลงข้าวแปลงข้าวจ้า นี่แปลงข้าวที่เล็กๆน้อยๆนะคะก็ขออนุญาตให้จบคลิปเป็นเพียงแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งและกดติดตามด้วยนะคะ <laughs> ก็ขอลาเป็นเพียงแค่นี้นะคะ ไปดูพลาสหน้ากันต่อไปได้เลยนะคะ บ๊ายบาย